ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
เราไปเอาตัวคนที่สองกัน
สอนแบบที่เกาหลีเลยนะไปบริหารดูว่ามุมเราเงย หรือมุมเรากด อันไหนหน้าสวยกว่ากันตาตึงกว่ากัน
ขออนุญาตค่ะคุณครู ดิฉันมาเบิกตัวนักร้องค่ะ พี่ครามค่ะ นี่ โอเค
จูบพี่หวานน้อง ไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร่างไกล เหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายเท พอเสแล้ว
มันต่ำไปมั้ยคือการร้องเพลงแบบนี้มาร้องสบายเรานะคะแต่ว่าเราไม่ได้โชว์อะไรเลย เราไม่ได้โชว์พลังเสียงเราไม่ได้โชว์ลูกเล่น น่าจะได้อีกสักครึ่งหนึ่งอะนะ ลองไหมคะ ลองดีกว่า
จูบพี่ นี่มันคงปล่อย เจ้า ไม่คอย พี่ก็ ไม่ว่า ลืมสัญญา ของชายชาวดิน พี่จน เงิน น้อง
ดีกว่าไหม เชื่อว่าทำได้เพราะว่าร้องเพลงเป็นอยู่แล้ว และยิ่งถ้าเกิดว่าเนี่ยพอขยับจังหวะขึ้นมาปุ๊บ คุณไม่ต้องแบบพี่ขาไม่ต้องร้องแบบร้องยืดเลยมันจะเข้าห้องเร็วกว่าเก่าคือเหมือนประมาณว่าเอาเวลาที่จะร้องยืดมาหายใจ <laughs> แล้วร้องดีกว่าเก่าอารมณ์เพลงอารมณ์เพลิงได้หมดเลยถือว่าขั้นเทพเลยตอนนี้
จากกันเพียง3 วัน โบราณว่านั้นจริงแค่ไหน น้องใหญ่ ลืมพี่ เพิ่งรู้เดียวนี้ ว่ารักจะมีอันตร
ได้อย่างใจเลยอ่ะคือ มันไม่ตกลงไป ในเสียงต่ำนะคะคือทุกตัวอักษรที่ร้องมาเนี่ยชัดหมดเลยแล้วก็สำหรับสองเพลงที่ร้องมาเมื่อสักครู่นี้เพลงนี้จะดีมากแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเราโชว์เสียงแล้วก็โชว์เสน่ห์ของการร้องในตัวเราเองด้วย
จอมพลังเราเป็นจอมพลังนะอย่าป๊อดอย่าป๊อดมาตอนแรกนี่กลัวใช่ไหม กลัวก็เลยเลือกต่ำไว้ก่อนกลัวจะไม่ไหวจริงๆเราทำได้อยู่แล้วแล้วก็เลนส์เสียงเราเนี่ยกว้างมาก สูงดีต่ำเนี่ย control ยาก ต่ำพยายามอย่าเลือกเอาใช้เสียงต่ำมากเพราะต่ำเนี่ย control ยากนักร้องทุกคนจะกลัวเสียงต่ำจำไว้เลยว่าเรา จะไปฆ่าฟันใครต้องเอาคีย์เนี่ยไปฆ่าเพราะเรามีจอมพลังอยู่แล้ว นะ
ครับตอนนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายนะครับก็ได้รับคำติชมและคำแนะนำดีๆจากคุณครูทั้ง3ท่านเลยนะครับก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งลมหายใจนะครับ
ฝากอีกนิดนึงลมเราแบ่งไม่ดีเสีย ได้นาง อย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องมีลมเดียวจะเป็นตัวที่ทำให้อารมณ์เพลงเนี่ยเกิด
ซึ่งหลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะหมั่นออกกำลังกายแล้วก็หมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆก็จะทำให้ ทำได้ตรงตามที่กรรมการท่านแนะนำด้วยครับ
เสียดายนางพี่จนน้องห่างรักจางจากจอ ถึง พี่มาก่อนยังถูกเขาทอนและต้นรักจากไกล ลืมพี่
มาถึงผู้เข้าประกวดคนต่อไป คนที่สาวๆรอเชียร์และรอคอยเขาอย่างมากนะครับพี่อาร์มนะครับช่างตัดผมสุดหล่อเสียงดีของเราไปถึงคิวของพี่อาร์มแล้วมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
โอเคไปเลย
อยากรักแม่มาอยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโซพี่ไม่สางจะดูเอวองอนงงามจริงงามพร้อมสยิงทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักเสียจังแม่ไม้
คือโชว์ได้เต็มที่เลยอ่ะแล้วก็
อยากรักแม่มา
การร้องนี่แบบว่า
อยากจะได้เชย
ดีสำหรับกรรมการด้วยแล้วก็คนร้องด้วย
อยาก
และยิ่งตอนที่คุณร้องงามพร้อมพร้อมที่ตวัดเสียงเอาไปนี่แบบสไตล์พี่แอลเลยแล้วก็มันเป็นเสียงของนักร้องลูกทุ่งซึ่งแบบโชว์ความไพเราะออกมาเลยอ่ะแล้วก็ท่อนท้ายอีกนิดหนึ่งจะมีจะจน
ขอยุพิน
จะมีจะจนจะทนทำกินขออยู่พินยานาย
สไตล์นี้เลย
จะมีจะจนจะทนทำกินขออยู่พินยานายรักจริงใจแน่ไม่แช่เลวไหล เชื่อนะแม่ไม้ คนงาม
เพราะจริงๆแล้วเสียงถึงแต่ว่ากลัวไงพอกลัวแล้ว มันมีเพลงอยู่เงี้ยสองท่อนแรกยังกลัวอยู่เลยยัง ลงดีไม่ลงดีพอตอนหลังยังอัดขึ้นมาอัดมันก็ถึงไงมันไม่ใช่ไม่ถึง
โหท่านผู้ชมครับ โดนอีกแล้วครับผมแก้อีกแล้วครับแต่ละคนนี่ มีแผลทุกคนครับผมอยู่ที่ว่าคนไหนจะแผลใหญ่คนไหนจะแผลเล็กไปติดตามดูข้างในกันครับ
ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส ดูหน้างอน้องมารอ ใครกัน เหตุไฉน ทำไมคล้ายคนข้างบ้านลูกสาวใครกัน ยืนอยู่ที่ชานชลา ลูกสาวใครมายืนร้องไห้สะพายกระเป๋า ดูผมยาวสวยไม่เบา
แต่ยังเป็นใครอยู่นะลูกสาวใคร
แจ่มตา ลูกสาวใคร มายืนร้องไห้
ไม่ต้องเล่นลูกคอถ้าเล่นลูกคอมันจะเป็นใครเมื่อกี้ที่อามร้องลูกสาวใคร มันจะเป็นใคร
ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส
ไม่ต้องประชดก็ได้แม่ <laughs> เราจะได้สู้เขาได้ไม่งั้นเดี๋ยวไปคนแรกนะ ไปไหนคะคุณ กลับบ้านสิ
ก็ได้ความรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมกล้อง แล้วก็เรื่องของการใช้เสียงนะฮะแล้วก็บุคลิกภาพใน บนเวทีนะครับ ผมก็จะเก็บคำติของกรรมการนะครับ เอาไปแก้ไขและปรับปรุงให้ดีที่สุดเพื่อวันประกวดนะครับ ผมจะคว้าแชมป์มาให้ได้ครับผม
เธอมายืนคอยใคร ตั้งแต่สายแล้วจนจะบ่าย4 โมง จะนั่งคันไหน รถเมล์ของสายขนส่ง จะไปบ้านกงหรือจะไปลงสุโขทัย ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ไม่ยอมพูดจา
เดี๋ยวเราไปพบกับพี่นกดีกว่าเพราะว่าพี่นกเขามีสาระดีๆเกี่ยวกับประกันจะมาฝากกับทุกคนครับไปชมกันเลย
พี่เมตตา มาดู
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ฝนเริ่มจะตกครับย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกพรำๆฤดูแห่งการเพาะปลูกก็เริ่มมาถึงแน่นอนฮะพอฝนมาก็จะมาพร้อมกับพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกบ้างทำความเสียหายหลังคาเฟอร์นิเจอร์บ้านเรือนหรือรวมไปถึงน้ำท่วมฉับพลันที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเราจะทำประกันนั้นได้หรือไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท TQM Insurance Broker คุณวรวรรณเมืองรักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ สวัสดีค่ะ
มีไหมครับการทำประกันที่มันป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากภัยธรรมชาตินี่มีไหมครับ
มีค่ะนะคะจะเป็นความคุ้มครองภายใต้ประกันอัคคีภัยบ้านอยู่อาศัยนะคะถึงแม้ว่าชื่อจะเป็นอัคคีภัยนะคะแต่ก็ไม่ใช่คุ้มครองเฉพาะไฟไหม้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
ครับ มีคุ้มครองอะไรบ้างครับ
ก็ขอแบ่งเป็น2กลุ่ม
ครับ
หลักๆเลยนะคะก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นภัยจากไฟไหม้
ครับ ครับ
ภัยจากการระเบิดนะคะแล้วก็ภัยเนื่องจากน้ำค่ะ
เช่น
เช่นไฟไหม้นะคะถ้าเป็นกรณีในบ้านก็เช่นไฟฟ้าลัดวงจรเกิดการไฟไหม้แล้วทำให้ลุกลามไปทรัพย์สินของเราเสียหายซึ่งถ้าเราควบคุมไม่ทันเนี่ยก็อาจจะทำให้บ้านไหม้ทั้งหลังได้เลยอันนี้ประกันก็คุ้มครองเหมือนกัน
ครับ ครับ ทีวีผมช็อตไฟไหม้อย่างนี้เบิกได้ไหม
ค่ะ โดยปกติอะค่ะกรมธรรม์จะคุ้มครองทรัพย์สินถูกไฟไหม้ลุกลามอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นทีวีตัวนี้ไม่คุ้มครองค่ะ
ฮะ ครับ
ส่วนไฟไหม้นอกบ้านกรณีเผาป่าแล้วบ้านเราเกิดความเสียหายอันนี้ประกันก็คุ้มครองเหมือนกัน
มีกรณีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
เสียหายจากการระเบิดนะคะเช่นเวลาเราทำกับข้าวบางทีแก๊สระเบิดขึ้นมาประกันก็คุ้มครองนะคะการระเบิดนอกบ้านกรณีเช่นพลุระเบิดที่สุพรรณนะคะอันนั้นถ้าเกิดพลุระเบิดนอกบ้านแล้วมาส่งผลกระทบให้บ้านเราเกิดความเสียหายก็เคลมได้ค่ะ
ครับ ครับ แล้วเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ
ท่อน้ำตันน้ำรั่วนะคะหรือแม้แต่ฝนตกลงมาหลังคาซึมทำให้ฝ้าเพดานเราพังทรัพย์สินของเราพังในบ้านนะคะก็คุ้มครองเหมือนกัน
เดี๋ยวฝนตกหลังคารั่วมาโดนฝ้าอันนี้เบิกได้ด้วยเหรอ
ค่ะ เบิกได้ค่ะ
แล้วก็ยังมีกรณีอื่นๆอีกเช่นคนที่อยู่บ้านริมถนน
ตัวนี้น่าสนใจมากค่ะสำหรับท่านที่บ้านอยู่ริมถนนนะคะเขาจะมีประกันภัยเกี่ยวกับการเฉี่ยวชนของยานพาหนะคนอื่นเหตุการณ์นี้เจอบ่อยค่ะ
ฮะ แล้วพวกภัยธรรมชาตินะฮะอย่างที่ผมบอกแต่แรก
อันนี้ก็คือภัยกลุ่มที่2กลุ่มที่2ก็คือภัยจากธรรมชาตินะคะก็จะรวมถึงน้ำท่วม
ฮะ
พายุลูกเห็บแผ่นดินไหวหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์สึนามิก็คุ้มครองเหมือนกันค่ะ
โอ้โหคุ้มเลย
คุ้มค่ะ
ถ้าสนใจซื้อได้อย่างไรครับ
สามารถโทรเข้ามาซื้อได้ที่เบอร์ 1737 ได้เลยนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ที่คุ้มครองดูแลบ้านนะคะแล้วก็ทรัพย์สินภายในบ้านที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยจากไฟไหม้ภัยจากการระเบิดภัยจากน้ำหรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติรวมถึงภัยจากการเฉี่ยวชนบ้านที่เกิดจากยานพาหนะเบี้ยประกันเพียงแค่ 1,800 บาทต่อปีค่ะ
โทรไปที่ 1737 นะฮะในระหว่างที่เราพูดคุยนี่ก็มี QR code ขึ้นอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ชุมทางดาวทอง